สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ต้อมนะครับ ร้านไทยทรงพล พระราม2นะครับ โอเคพระราม2ครับอยู่ติดถนนเลยนะมาง่าย วันนี้เรามาดูสต็อกนะครับรถแมคโครเก่าญี่ปุ่นนะครับ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่บนเจ้า Cat 312D นะครับ นี่มีกันหลายคันเลยฮะ นี่ครับ รถแมคโครตอนนี้มีเยอะเลยนะ มาดูเลยนะครับขนาด 12 ตันก่อนเลย 312D 312C มีให้เลือกกันเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคเมื่อกี้เรายืนอยู่บนเจ้า Cat 312D แท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยางนะครับ แท็กใหญ่ ๆ เลยครับ พวกนี้สเปคนะครับก็สเปคมีเกียร์ยางหมดเลย ตัวนี้เป็น C ครับ 312C อันนี้ก็รุ่นเก่ากว่านั้นหน่อยนึงนะครับ ข้อดีก็คือไม่มีไฟฟ้าครับ เป็นเครื่องธรรมดา ราคาก็ล้านนิดๆนะครับ ล้านต้นนะครับ มีลายไพปิ้งหัวเจาะด้วยนะครับผม แล้วก็มีแบบประเภทราคาต่ำล้านก็มีนะ800,000กว่าอย่างเงี้ย เป็น offset boom นะครับนี่ offset boom พร้อมใบมีดดันดินนะครับ นี่ offset boom นะครับ ราคาเบาๆย่อมๆ ตัวนี้เป็น 313 นะครับ ท้ายมนทรงหม้อหุงข้าวแบบนี้นะฮะ เก่าญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้เลย นะครับ สเปคดี หรือว่ารถที่เอาไว้ใช้งาน รีไซเคิลนะครับ คีบตัดเหล็กนะ มีให้ด้วยนะ ตัวนี้ไม่แพง ไม่ถึงล้านนะพวกนี้ เก่าญี่ปุ่นทุกคันนะครับ มีคันนี้สเปคสวยครับ เก็บสีแล้ว 312D อาร์มพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็ล้านต้นๆเหมือนกันนะ บุ้งกีใหญ่พร้อมลายเจาะนะครับ โอเคครับ นี่เราดูแถว1แถว2ก่อน โอเค คันนี้ก็สวยนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ สภาพดูดีเลยนะ แท็กใหญ่ด้วย 70 เซน นี่สภาพประมาณนี้ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์ วันนี้วันที่ 11 นะครับ 11 กุมภาพันธ์นะ วันนี้วันที่ เรามาถ่ายวิดีโอกันเนี่ยฮะ นี่ 312C ครับตัวนี้ โอ้โห ก็สภาพดีครับ รถพร้อมใช้ครับ เอาไปใช้ได้เลยนะ เป็นเก่าญี่ปุ่นเก่านอกทุกคันเลยนะตอนนี้ นี่ แท็กใหญ่เต็มๆกันเลยนะครับ อาร์มพิเศษด้วยนะตัวนี้อาร์มยาว เก่าญี่ปุ่น สภาพดีชั่วโมงน้อย หรือว่าพี่ๆได้หารถที่เอาไว้ ตัดไม้ครับตัดเลื่อยครับเราก็มีนะครับนี่เป็นหัวของอิวาฟูจิ ตัวรถก็เป็นแคท 311D นะครับ 311D มีลายระบบเรียบร้อยเลยนะครับ ใบมีดดันด้วยนะครับช่วยยึดช่วยประคองเวลาทำงานนะครับ นี่ ออปชั่นสมบูรณ์เลยนะครับ สภาพสวยเลย 311D นะครับเป็นรถหัวตัดไม้นะครับ หัวตัดไม้ก็มีอีกคันนะครับถ้าคันนี้มันเล็กไปนะครับ311เล็กไปก็จะมีเป็น ฮิตาชินะครับ EX 180หัวตัดไม้ก็เป็นของอิวาฟูจิเช่นเดียวกันนะครับ นี่ ใบมีดคมๆไปเรื่อย นะครับพร้อมลูกกลิ้งเรียบร้อยเลย รถแมคโครแขนยาวก็มีนะครับผม วันนี้ก็จะเป็น 320C นะครับ บูมยาวนะครับผมพร้อมลายเจาะด้วย ถัดไปครับสต็อกเยอะครับแมคโครตอนนี้สต็อกเยอะมาก ฮิตาชิตัวนี้เป็น ZX 160นะครับพร้อมปากคีบหมุนได้อันนี้เอาไว้คีบไม้คีบของคีบกระดาษได้นะครับ เราก็จะมีแมคโคร200ของซูมิโตโม่ครับตัวนี้ก็จะเป็นใบมีดด้วย ใบมีดดันนะครับ พวกนี้ก็ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ตัวใหญ่นะครับราคาดีเลย ถัดมาเป็นน้องแคทนะครับ 320D นะครับลายเจาะเราตอนนี้มีสต็อกอยู่2คันนะครับ ร้านต้นๆเช่นเดียวกันนะครับ ขนาด 320D ก็คือ20ตันนะครับเป็น20ตัน ถ้าเป็นโคมัสุก็จะเป็น PC 200นะครับ พวกนี้ก็จะ ไซส์20ตันมีลายเจาะนะสเปคดีเลย มาอีกโซนนึงครับด้านหลังแล้วตอนนี้ก็จะเป็น Hitachi EX 20นะครับตัวนี้ก็จะมีปากคีบด้วย ก็ปริมาณน่าจะมีประมาณ100คันให้เลือกนะครับ พี่เพื่อนใดสนใจก็มาดูแมคโครก็ดูได้ครับมีหลายคันเลยตอนนี้ลองขับลองทดลอง หมุนตัวลองขับได้เลยนะ ตัวนี้เป็น 312D อีกคันนะครับสเปคแท็กใหญ่นะครับ บุ้งกี่สวยมากเลยนะ มีโลโก้แคทยังอยู่เลยนะ โอ้เนื้อตัวสวยเลย ไม่ฉีกไม่ผุด้วยนะ เป็นเก่าญี่ปุ่นพร้อมใช้นะครับ ก็สนใจลองมาดูที่ร้านนะครับพระราม2สมุทรสงคราม เปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ก็เปิดครับวันนี้ วันที่มาไลฟ์กันนี่ครับ สวยมากนี่ โอเคครับก็จะมีฮิตาชิ ท้ายมนๆตอนนี้มี3คันครับ ZX 135นะครับ มี3คันให้เลือกนะครับ นี่สภาพก็พร้อมใช้งานอาร์มพิเศษนะครับ ZX 120 100โทษครับ ZX 135ครับรุ่น3นะครับแท็กใหญ่ด้วยนะ นี่งานลงที่ลมๆนี้เหมาะเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นพวก รถคีบนะครับ เป็นแมคโคร120นะ120โคมัสุนะครับ ตัวนี้ปากคีบหมุนได้ด้วย คีบได้หมุนได้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณล้านต้นๆเช่นเดียวกันนะ ซูมิโตโม่ก็มีครับซูมิโตโม่125นะครับ แล้วก็มีโคมัสุ PC 128รุ่น8นะสต็อกตอนนี้มีเยอะมากเลยนะ นี่ครับสนใจชอบคันไหนก็แคปทักเข้ามาได้นะครับเบอร์ด้านล่าง2เบอร์นี้นะครับ สอบถามขอรูปวิดีโอนะครับ ทดลองใช้งานเพิ่มได้นะครับ ติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น ซูมิโตโม่ครับเป็นรถปากคีบหมุนได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกรถแม่เหล็กและ magnet เป็นจานดูดใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับประมาณเมตรครึ่งได้ นี่มาร์คไฟซูเปอร์โกเบโก้ครับตัวนี้เป็นโกเบโก้ SK 120 มาร์คไฟ พร้อมจานดูดปากคีบครบเลยนะฮะ ตัวนี้เป็น ฮิตาชินะครับรถแม่เหล็ก ZX 240 LC ครับ LC ก็คือจะเป็นช่วงล่างยาวๆนะครับ สวยอยู่นะตัวนี้ อ๋อหัวยกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีระบบหัวยกได้ด้วย สวยครับอันนี้ ระบบจานแม่เหล็กนะครับ จานใหญ่เลยนะ แม่เหล็กจากญี่ปุ่นนะเนื้อเต็มๆกันเลยนะ พวกนี้ก็ล้านกว่าบาทเหมือนกัน โอเคครับ ถัดมาโซนที่2นะครับของร้านนะครับก็จะแบ่งเป็น2ฝั่ง ตรงนู้นก็มีหลายคันเลยครับ ถัดมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีพวกหัวเจาะหัวรถหัวสไลด์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น SK 235 รุ่น 9 นะครับ หัวลิฟต์นะครับยกได้ด้วยมีเป็นมีดดัน นะครับ คันนี้ก็จะเป็น โคมัสุ128นะ128รุ่น8โอ้ตัวนี้ก็สวยอยู่ มีแท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยางนะ พร้อมเกียร์ยาง พวกนี้ก็ 800,000 กว่าบาทนะราคาไม่แพง ถัดมาก็จะมีเป็น พวกนี้เป็นรถตัดไม้นะครับเป็น 312D 312D เนี่ยตัวนี้ มีตัวเลื่อยให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกกลิ้งที่เป็นลูกกลิ้งเหล็กจับนะครับ แล้วก็ นี่คันถัดมาครับเป็นแคท 311D นะครับพร้อม หัวตัดเหล็กพร้อมจานดูด นี่ครับรถแม่เหล็กเรามีหลายคันนะครับโกเบโคมัสุนะครับ เพียบเลยนะครับ นี่รถในตำนาน เจอละคันหนึ่ง โอเคครับคันนี้จะเป็น SK 200 Mark V ครับ SK 200 Mark V Super นะครับพร้อมลายเจาะ นี่สมัยก่อนนี่ เป็นล้านเลยนะครับรุ่นนี้ สภาพโอเคอยู่ สมัยก่อนนี่ ซื้อกันแพงมากครับรุ่นนี้ ยังมีอยู่นะครับรถในตำนานนะฮะ ถัดมาครับ SK 200 Mark 6นะ พร้อมหัวลิฟต์เนี่ยหัวลิฟต์นะครับ เอาไว้สำหรับงานที่ ยกขึ้นลงมองของในรถนะครับน่าใช้มากครับตัวนี้ พร้อมลายเจาะนะครับสามารถใส่หัวเจาะหัวกระแทกได้เลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสต็อกรถแมคโครของร้านเรานะ นี่สวยเลยอาร์มยาว อาร์มยาวมีลายเจาะครับสเปคก็คือหัวลิฟต์เป็น SK 200นะครับ รุ่น6นะครับ ถัดมาแถวหลังนี่แถวที่3นะ ตัวนี้ก็จะเป็น SK 210นะครับรุ่น8นะ Mark 8นะครับ Mark 8นี่หัวลิฟต์มีลายเจาะสเปคดีครับหัวยกได้ด้วยนะพวกนี้ก็ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะ รถหัวเจาะก็มีนะครับเป็นซูมิโตโมอันนี้เป็นซูมิโตโม200นะครับ โอเคครับ มีหลายคันให้เลือกนะตอนนี้ แมคโครนี้ก็น่าจะมีร่วมประมาณ100คันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันเล็กๆกันหน่อยนะครับ เผื่อว่า120 200มันจะใหญ่เกินไป โอเคครับ นี่สดๆเลยนะครับ เราจะถ่ายกันแบบว่าไม่ตัดต่อ5 ตันนะครับตัวนี้เป็น5 ตันแคท305นะครับ ส่วน นี้8 คันนะครับเป็น ขนาด7 ตันครึ่ง8 ตันนะ ก็จะมีเป็นโกเบโก้ รุ่น6รุ่น6 2 คันรุ่น8 1 คันนะครับ พวกนี้ก็ไม่แพงครับสภาพดี ถือว่าข้างในสวยมากนะฮะนี่ โอเคครับ นี่นะสภาพประมาณนี้เลย เก่าญี่ปุ่น ช่วงล่างเต็มๆเลยนะครับ มีใบมีดด้วย หรือว่าถ้าไม่ชอบโกเบนะครับเดี๋ยวจะไปสายซูมิโตโม่ครับซูมิโตโม่ก็จะมี2คันนะตอนนี้ แท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยางครับ พวกนี้ถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถถอดออกได้นะครับผม คันนี้เป็นอะไรเอ่ย IHI ครับ IHI 80 นะ เครื่อง Isuzu พวกนี้ก็ 500,000 กว่านะครับ แท็กเหล็กพร้อมเกียร์ยาง ทำงานได้นะครับเหมือนพวก PC 60 70 เหมือนกันเลย นะราคาดีเลยครับ นี่ ตอนนี้เราก็มีอยู่8คันนะครับ รถแมคโครที่เป็นรถแม่เหล็กก็มีครับมีหลายคันเลย ไม่หมดครับไม่หมดไปดูกันอีกครับ อันนี้ก็จะเป็นรถแม่เหล็กนะรถแม่เหล็ก โคมัสุ PC 200 รุ่น 8 ครับสเปคหัวลิฟต์ปากคีบแม่เหล็ก นะครับหัวยกได้ด้วย นี้ถัดมานะครับเราก็จะมี โกเบโก้ครับ SK 125 นะครับ รุ่น 8 นะรุ่น 8 มี3คัน125 2คัน135 1คันนะ พวกนี้ก็ 800,000 900,000 ล้านหนึ่งแล้วแต่สภาพนะ โอเคครับ ถัดมาแล้วก็จะมี ZX 135 นะครับ โอ้อันนี้เป็นเจ้า โคมัสุแต่เป็นสีฟ้านะตัวนี้เป็นรถปากคีบ รถปากคีบหมุนได้ อันนี้ก็จะเป็น PC 200 ครับ รุ่น 10 ปากคีบหมุนได้หัวยกได้นะสเปคดีเลย 312E นะครับก็มีนะครับ ถัดมาครับก็จะมีเป็น ซูมิโตโม่ขนาด5ตันนะครับพวกนี้จะเป็น5ตัน โซนนี้จะเป็นโซนรถเล็กแล้ว คูโบต้า5ตันโคมัสุ PC 55 MR5 MR5 นะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นรถเก่านะ ปี15เลย สวยมากตัวนี้ สภาพเลี่ยมเลย สวยกริบคันนี้สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถในตำนานอีกคันนะครับ โคมัสุ PC 7 40 รุ่น 7 นะ 40 รุ่น 7 ตัวนี้ สมัยก่อนนะต้องสต็อกกันเยอะๆเลยเพราะว่านิยมมาก มีเครื่องเหลือง รถพิมพ์นิยมนะครับ รถนี้ใครๆก็ต้องมีไว้ในครอบครองนะรุ่นนี้เมื่อก่อนนี้นิยมมากๆเลย ถัดมาก็จะเป็นพวกนี่ PC 35 นะครับพวก MR1 นี่พวกนี้3ตันครึ่ง3ตันนะครับก็จะเล็กลงไปเรื่อยเราก็ไล่ไซส์ลงไปนะสนใจเรามาขับได้นะครับมีให้เลือกกันเต็มไปหมดเลยตอนนี้ZX 27 อันนี้2ตันครึ่ง พวกนี้ก็3-4 แสนนะครับ ราคาประมาณนี้ อันนี้ก็มีตู้เก่งด้วย สีม่วงนะครับ ออกแนวน่ารักหวานๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ นี่สภาพสวยเลยครับ โอ้เรามีให้เลือกเยอะนะครับ สนใจรถตักก็มีนะว่าเป็นรถกระเช้าก็มีนะครับผม โอเคครับแมคโครเรามีให้เลือกเยอะมากนะวันนี้ วันอาทิตย์ครับว่างๆก็ มาไลฟ์วิดีโอให้ชมกันนะครับ พี่ใด มีเวลาว่างก็ลองมาดูที่ร้านได้นะครับ หรือว่า ชอบคันไหนในไลฟ์นี่ก็สามารถแคปรูปแล้วก็ทักไลน์ได้นะครับ สอบถามข้อมูลลักษณะสภาพนะครับ ยินดีนะครับ โอเคครับ ถัดมาก็จะเป็นพวก โกเบบูมยาวนะครับ นี่ตัวนี้เป็น SK 210รุ่น9บูม15 เมตร โอ้คันนี้สวยนะสวยมากเลย แขนยาวด้วย รุ่น 9 มีแขนสั้นก็มีแขนธรรมดานะครับ โอเค เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันนะครับ สนใจปากคีบก็มีนะครับ ปาก ตัดคอนกรีตนะครับ ตัวกัดตัวทำลายมีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสุดท้ายแล้ว3คันข้างหน้า เดี๋ยวไว้มาไลฟ์ให้ชมใหม่ รถเรามีเป็นร้อยคันนะครับ ก็สามารถเข้ามา ดูมาชมกันได้ ตัวนี้ติดจองนะครับ เก็บงานอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ SK 200รุ่น 9 นะครับรุ่น 9 Y13 แล้วก็มีโคมโซ โทษทีครับ อันนี้เป็นแคทนะครับ แคท304นะครับ นี่คันนี้สวย แขนยาวเหยียดเลยนะครับ 15 เมตร ตัวนี้เป็นโกเบโก้ Mark 9นะครับ Mark 9เรียกว่า Mark 9นะครับ นี่สภาพสวยมากครับคันนี้ สวยเดิมๆเลย ขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า นี่ปั๊ม แห้งดีนะครับ โอเค วันนี้ก็ไลฟ์ประมาณนี้วันอาทิตย์วันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ